ผ่านพ้นวิกฤตด้วยจิตใต้สำนึกของคุณ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอก ไกรณพงศ์วิภพบวรวงศ์ หัวข้อวันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องผ่านพ้นวิกฤตด้วยจิตใต้สำนึกของคุณ บ่อยครั้งพวกเราก็มีวิกฤตในชีวิตกันมากมาย อาจารย์ก็มีวิกฤตในชีวิตมาก่อน ทุกคนอาจารย์เชื่อว่าไม่มีใครเกิดมาแล้วก็ชีวิตโรยกลีบกุหลาบกันมาตลอดชีวิตถูกไหม ทุกคนก็ต้องมีเรื่องราวในชีวิตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องไม่ดี โอกาสหรือวิกฤตมันก็จะผ่านมาในชีวิตของเราบ่อยๆ สลับกันไปสลับกันมาเป็นเรื่องปกติเพราะเราเป็นมนุษย์เนาะแล้วเราก็อยู่ในสังคมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย คนส่วนใหญ่ ก็มักจะเจอวิกฤตและก็โอกาสสลับกันไปทุกคนอาจารย์ก็เป็นทีนี้เวลามีโอกาส มันก็เป็นเรื่องดีอยู่แล้วเราก็ได้รับมอบโอกาสไปแล้วก็มีชีวิตที่ดีเนาะส่วนเวลาเรามีวิกฤต เวลาเรามีวิกฤต ส่วนใหญ่แล้วพอเกิดวิกฤตแล้วเรามักจะคล้อยตามวิกฤต เห็นไหม เราเคยชินกับการโฟกัสสิ่งที่มันมันมันกระทบจิตใจเรา อะไรก็ตามที่มันกระทบจิตใจเราปุ๊บเราจะโฟกัสมันแบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่าด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีโอกาสมาคุณเห็นปุ๊บคุณก็จะโฟกัสกับมันเหมือนกันเห็นไหมแต่เวลามีวิกฤตมาก็เช่นเดียวกันคุณก็ไปโฟกัสกับมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคนส่วนใหญ่เวลาเจอวิกฤต หรือปัญหา ก็มักจะโฟกัสกับวิกฤตและปัญหาแล้วก็ทำให้อะไรครับสภาวะจิตสภาวะอารมณ์ของเราเนี่ย หลุดไปกับไอ้ตรงนั้นด้วยสมัยก่อนอาจารย์เนี่ยเป็นบ่อยเพราะว่าอาจารย์ทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี ทำเสื้อผ้าส่งออกด้วยหลายอย่างทำธุรกิจเยอะ แล้วเราก็คิดว่าทุกอย่างจะมีโอกาสเสมอแต่มันไม่ใช่ในโลกของความจริงแล้วมันมีทั้งโอกาสและวิกฤตเสมอมาสลับไปสลับกันมาและทุกๆครั้งเวลาอาจารย์เจอวิกฤตเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยอาจารย์ก็จะโฟกัสที่วิกฤตโฟกัสที่ปัญหาแล้วก็โฟกัสกับกับเรื่องราวต่างๆแล้วก็โทษทุกอย่างหมดเลย โทษหมดเลยเนาะเราก็ไม่รู้ว่าอันนั้นเป็นเรื่องของเอ่อ negative เนาะเป็นเรื่องของความคิดลบสิ่งลบเราไปโฟกัสลบครับพอเราไปโฟกัสลบปั๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะเข้ามาหาเราคล้ายๆกฎแรงดึงดูดเลยเราไปโฟกัสสิ่งที่มันเป็นวิกฤตไง พอโฟกัสปุ๊บ ไอ้วิกฤตนั่นแหละ มันยิ่งเพิ่มหนักกว่าเดิมเพราะว่าอะไรครับเพราะเราไปดึงดูดมันเข้ามาทำให้จิตใต้สำนึกเราเนี่ยก็เก็บข้อมูลตามที่เราเลือกเพราะเราจิตสำนึกเราเลือกแล้วว่านี่คือปัญหานี่คือวิกฤตฉันไม่รอดแน่เลยฉันทำยังไงดีเราจะโฟกัสกับทำไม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 และก็ทำไมครับ เวลาเราโฟกัสแบบนี้ทำไมทำไมทำไมแล้วก็ทำไมเนี่ยมันไม่มีทางออกนะ เพราะว่าเราไปโฟกัสที่ปัญหาปัญหาเพราะว่าอาจารย์ก็สมัยก่อนไม่เคยพัฒนาตนเองเนาะเอาว่าตามตรง ฉันรู้แล้วหมดแหละ อายุก็เยอะแล้วเรียนมาเยอะแล้วรู้แล้วทั้งหมดอะสุดแล้วท้ายสุดก็เราก็หาทางออกไม่เจอเพราะเราโฟกัสที่ปัญหา แต่เวลาเราพัฒนาตนเองเราเข้าใจเรื่องจิตใต้สำนึกโดยเฉพาะเรื่องจิตใต้สำนึกแล้วเนี่ย อาจารย์รู้เลยว่าเฮ้ยอันนั้นเป็นทิศทางที่ผิดพลาดมากปัญหา วิกฤตมันเกิด มันก็คือมันเกิดมันเป็นเรื่องที่มันต้องมีในการดำเนินชีวิต แต่ถ้าเราไปโฟกัสกับมันไปใส่ใจกับมัน มันจะเกิดการโปรแกรมจิตด้วย มันทำให้จิตเราสภาวะจิตเราตกด้วยและทำให้เรารู้สึกว่าสูญเสียพลังงานเยอะมากแล้วเราก็จะเราเราสังเกตดูสิเวลาเรามีปัญหาแล้วเราโฟกัสกับมันหรือมีวิกฤตแล้วเราก็ไปใส่ใจกับเรื่องวิกฤตนั้น เราจะไม่ค่อยมีพลัง เห็นไหม เราจะรู้สึกว่าเราไม่มีพลังเราไม่มีอารมณ์ที่จะทำไอ้นู่นทำไอ้นี่เราก็จะเฉื่อยชาเราจะมีความขี้เกียจเราก็จะมีการเอาข้ออ้างมาใส่ว่า ก็ฉันทำดีอยู่แล้วนี่ทำไมมันเป็นวิกฤตก็ฉันแก่แล้วฉันก็ฉันจำไม่ได้ทุกอย่างก็นั่นแหละโปรแกรมตัวเองอย่างเดียวหมดอาจารย์ก็เคยเป็นเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยวิกฤตตรงเนี้ยมันจึงทำให้คุณ ไปไม่รอด เราจะเห็นคนส่วนใหญ่พอเจอวิกฤตแล้วไปไม่ค่อยรอดกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไปโฟกัสกับมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และดึงดูดกับมันเราไม่ได้มีวิธีคิด mindset หรือช่องทางแห่งการเอ่อเขาเรียกว่าหาทางออกครับ คนที่รอดจากวิกฤตคือคนที่พัฒนาตนเองคนที่รอดจากวิกฤตคือคนที่เข้าใจเรื่องวิธีคิดเรื่องทัศนคติแล้วก็เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ด้วยเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้คือสมองซีกซ้ายเนาะคนที่เจอวิกฤต นะครับที่เขาจะหลุดพ้นได้เนี่ยเขาก็มีเรื่องของความคิดทัศนคติและวิสัยทัศน์มันถึงพ้นวิกฤตเขาไม่มองปัญหาเขาจะมองเป็น ทำยังไง ถึงรอดดีกว่าว่าทำไมท่านถึงไม่รอด เห็นนะมันมองคนละมุมเนาะมองมุมลบก็คือว่าโอ้วิกฤตเกิดฉันต้องตายแน่เลยอ่ะโปรแกรมจิตแล้ว โปรแกรมจิตแล้วว่าเฮ้ยทุกคนเป็นอย่างนี้หมดเลยฉันก็เป็นแบบนี้แหละทุกคนเป็นหมดเลยทุกคน อดอยากก็อดอยากเหมือนกันหมดเลยเนี่ยเห็นไหมไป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 ใส่กับมันเพราะฉะนั้นเนี่ยจิตใต้สำนึกก็เก็บข้อมูลนะ มันกลายเป็นขยะโดยอัตโนมัติเลยแต่คนบางคนเวลาเขาพัฒนาตนเองเขาก็จะมีวิธีคิดทำยังไงล่ะ ถ้ามันเป็นปัญหาแบบนี้จะทำยังไงถ้าวิกฤตเกิดแบบนี้ฉันจะทำอะไรดีถ้าอาชีพฉันตอนนี้มันแย่เลยมันเจอวิกฤตเนี่ยฉันจะทำอาชีพอันไหนดีที่มันเปลี่ยนชีวิตฉันได้เห็นนะมันจะออกอีกเส้นทางหนึ่งแต่ไอคนที่ที่ที่แบบว่า โฟกัสปัญหาโฟกัสวิกฤตก็จะบอกว่าโอ๊ยตายแล้วทำยังไงดีทำไงฉันทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นแบบนี้ทำไมขายของไม่ได้ทำไมขายของไม่ได้จะทำยังไงแอบมันอยู่แค่เนี้ยมันวนอยู่แค่เนี้ยมันไม่มีทางออกครับมันไปโฟกัสไง มันเลยกลายเป็นขยะมันเกิดเป็นปมขยะในจิตปมในใจเลยเวลาทำอะไรก็จะรู้สึกแบบนี้หมดเลยทุกครั้งเลยเวลาเวลามีอะไรนิดอะไรหน่อย ขบวนการแบบนี้ขึ้นมาทำงานแล้วเห็นไหมแต่คนที่มี mindset มี attitude มี vision คนที่มี วิธีคิดทัศนคติ และวิสัยทัศน์เขาจะ ทำวิกฤตให้เป็นโอกาสอย่างที่เราเคยได้ยินกัน และนั่นเองคือจุดที่จะจะพูดวันนี้เพราะว่าคนที่เขาคิดแบบนี้ เห็นไหมว่าเขาประสบความสำเร็จเร็วมากเลย คนส่วนใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะมีวิกฤตแต่ทำไมมีคนกลุ่มเล็กๆเหล่านี้ถึง มั่งคั่งร่ำรวยในช่วงเวลาที่ทุกคนขาดแคลนล่ะเพราะว่าคนเหล่านี้มีวิธีคิดมีมีทัศนคติแล้วก็มี วิสัยทัศน์ และที่สำคัญที่สุดมันถูกโปรแกรมในจิตใต้สำนึกครับ มันจะถูกโปรแกรมในจิตใต้สำนึกโดยอัตโนมัติเพราะว่าเขาพัฒนาซีกซ้ายมาก่อนเนาะอย่างที่อาจารย์บอกทีนี้พอว่าเขาทำ เขาเปลี่ยนมุมมองเขาเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนทัศนคติแล้วก็มองอนาคต แล้วเขาก็ทำแล้วเขาประสบความสำเร็จไอ้ความประสบความสำเร็จเนี่ยเกิดความมั่งคั่งร่ำรวยและอุดมสมบูรณ์ถูกต้องป่ะ เขาก็ ถูกเก็บในจิตใต้สำนึกเช่นเดียวกันเพราะนั้นไอ้ด่านแรกก็คือมันต้องเก็บมันถูกเก็บในจิตใต้สำนึกทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งวิกฤตทั้งฝั่งเห็นโอกาส อาจารย์ถึงบอกว่าเขาจะบอกว่าในวิกฤตมีโอกาสถ้าทุกคนเข้าใจตรงนี้เนาะมันจะถูกเก็บโปรแกรมทั้งสองแบบคนที่เห็นวิกฤตเป็นวิกฤตมันก็จะเก็บแบบเป็นขยะในจิตปมในใจคนที่มีวิกฤตแล้วคิดว่ามันเป็นโอกาสและเปลี่ยนแปลงตัวเองเร็วที่สุด มันก็ถูกโปรแกรมว่ามันเป็นอะไรครับเป็นเรื่องของความสำเร็จเห็นไหมมันเป็นเรื่องของความสำเร็จที่ถูกโปรแกรมในจิตใต้สำนึกเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้คุณสังเกตดู คนคนเหล่านี้เวลาทำธุรกิจอะไรก็ตาม เขาจะทำธุรกิจที่แตกต่างกับคนอื่น ฟังดีๆนะครับคนเหล่านี้เขาจะมักทำธุรกิจอะไรที่ทำก่อนคนอื่นเสมอ และทำแล้วประสบความสำเร็จเร็วมาก เห็นไหมคนเหล่านี้จะทำอะไรที่คนอื่นไม่ค่อยทำ เวลาเวลามีมีการทำธุรกิจอะไรก็ตามคนเหล่านี้จะเป็นคนที่คิดอะไรใหม่ๆทำอะไรที่คนอื่นยังไม่ได้ทำ แล้วเขาทำก่อน แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จเร็วมากเพราะว่าความว่าเร็วมากเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกครับเร็วมากมันเกิดจากอะไรเร็วมากมันเกิดจากจิตใต้สำนึกขึ้นมาช่วยทำงาน มันเป็นโปรแกรมดีมันไม่ใช่ขยะในจิตปมในใจมันเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกขึ้นมาช่วยทำงานให้สำเร็จเร็วกว่าปกติเราจะเห็นคนบางคนแป๊บเดียวให้มันเร็วสำเร็จเร็วมากเลย เพราะว่าคนเหล่านี้และคนเหล่านี้จะสำเร็จในวิกฤตเสมอ ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะแบบไปตามวิกฤตเนาะแต่คนบางคนกลุ่มคนบางคนเขาจะมีสำเร็จในวิกฤตเสมอและเป็นโอกาสใหม่ๆเสมอและทุกครั้งเขาก็จะสำเร็จแบบนี้เสมอไม่ว่าจะมีวิกฤตมากี่ครั้งก็ตามเขาจะพลิกได้เสมอเพราะว่าเขามีข้อมูลบวกแล้วเห็นไหม เขาพัฒนาตั้งแต่ตรงสมองซีกซ้ายความคิดทัศนคติและก็วิสัยทัศน์แล้วแต่จิตใต้สำนึกเนี่ย มันทำให้เขาเร็วขึ้นอีก เพราะคนเหล่านี้เขาพัฒนาก่อนเห็นไหมซีกซ้ายเรียนรู้อะไรไปก่อนเขาก็ประสบความสำเร็จนะแต่มันจะเร็วกว่าคนปกติทั่วไปเพราะว่าเขามีการโปรแกรมจิตอยู่โดยไม่รู้ตัวคนที่เรียนจิตใต้สำนึกก็จะเข้าใจว่าโอ้มันช่วยได้เยอะมากเลยเนี่ยโอ้โหเพราะว่าเรียนนะมันถึงสำเร็จเร็ว คนที่ไม่ได้เรียนบางทีเขาก็ไม่รู้หรอกแต่เผอิญมันเป็นเรื่องของ จิตใต้สำนึกอยู่แล้วมันทำงานอัตโนมัติอยู่แล้วโดยที่แม้กระทั่งเขาไม่ได้เรียนเนาะแต่อาจารย์เรียนอาจารย์ศึกษาหรือใครก็ตามที่เรียนรู้เนี่ยเขาจะมองเห็นแล้วว่าคนคนนี้สำเร็จด้วยจิตใต้สำนึกช่วยเยอะมากเลย เห็นไหมอันนี้แหละครับคือสิ่งที่อาจารย์บอกว่า ผ่านวิกฤตให้ได้ด้วยจิตใต้สำนึกมันก็มีองค์ประกอบ ว่าเวลาคุณเกิดวิกฤตอย่าโฟกัสกับปัญหาแล้วอยู่กับวิกฤตเนาะแล้วก็ใส่อารมณ์ใส่สภาวะจิตไปกับวิกฤต เพราะมันจะกลายเป็นขยะในจิตปมในใจของผู้คุณ แล้วเวลาหลังจากนั้นเวลาคุณทำอะไรก็ตามมันจะขึ้นมาทำงานเสมอแล้วคุณก็จะติดแต่ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่มีวิกฤตไม่เคยประสบความสำเร็จในธุรกิจสักที ส่วนคนที่ พัฒนาตนเองพอมีวิกฤตนะครับเขามองความเป็นไปได้เขาเรียนรู้พัฒนาใหม่หาช่องทางใหม่เห็นไหมพัฒนาความคิดทัศนคติและวิสัยทัศน์ใหม่ ในสมองซีกซ้ายของเขาเนาะ เปลี่ยนก่อนรีบหาช่องทางก่อนหาโอกาสใหม่ก่อนคนเหล่านี้เขาก็จะประสบความสำเร็จเร็วเพราะว่าจิตใต้สำนึกมันก็เก็บข้อมูลความสำเร็จไว้ด้วยเวลาเขาทำอะไรก็ตามพวกเขาเหล่านั้นจะสำเร็จเร็วกว่าปกติและเร็วกว่าผู้อื่นซึ่งคุณสังเกตได้อย่างที่อาจารย์บอกเขาจะทำอะไรก่อนคนอื่นแล้วเขาจะทำธุรกิจอะไรก็ตามที่คนอื่นไม่ค่อยทำและยังไม่ได้ทำเลยและคนส่วนใหญ่ก็มองเขาว่ามันทำอะไรว่าบ้าๆบอๆเห็นนะมันทำได้ไงแล้วมันจะได้เงินยังไงมันทำได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคนส่วนใหญ่ก็จะมองไม่เป็นเหมือนคนกลุ่มนี้ซึ่งคนกลุ่มนี้อย่างที่อาจารย์บอก ถึงเขาไม่ได้เรียนจิตใต้สำนึกแต่จิตใต้สำนึกช่วยเขาให้ประสบความสำเร็จผ่านพ้นวิกฤตได้จากตรงนี้แหละครับนี่คือพลังของจิตใต้สำนึกที่อาจารย์จะบอกคุณว่าวันนี้ไม่ว่าคุณจะมีวิกฤตหรือโอกาสหรือโลกจะเป็นแบบอะไรก็ตามให้คุณเข้าใจสิ่งที่อาจารย์บอกวันนี้แล้วชีวิตคุณจิตใต้สำนึกของคุณเขาจะพาคุณหลุดพ้นจากวิกฤตไปสู่โอกาสแล้วก็ประสบความสำเร็จตามที่คุณต้องการ สื่อสารให้เป็น นะครับแล้วก็ลงโปรแกรมให้ถูกต้อง แล้วก็มองโอกาสในวิกฤตแล้วคุณจะเป็นคนกลุ่มเล็กๆที่ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วเลย และเราพบกันในคราวหน้าในเรื่องของจิตใต้สำนึกที่มันสุดยอดมากเลยสำหรับทุกคนเราพบกันคราวหน้าอย่าลืมติดตามอาจารย์ใน YouTube และ Facebook นะครับแล้วเราพบกันคราวหน้าวันนี้สวัสดีครับผม